ปีใหม่นี้
จะเคาท์ดาวน์ที่ไหนดี
ลองนึกถึงตุรกีสิครับ
เฉพาะเดือนธันวาคมหน้าหนาวนี้สุดคุ้มเริ่มต้นเพียง 30,000 นิด
จะไปเที่ยวไหนทำอะไรได้บ้างไปดูกันครับ
นี้9วัน 7 คืนครบทั้งอิสตันบูลแคปปาโดเกียอังการา
จบในทริปเดียว
เริ่มวันแรกบินสบายๆ ด้วยสายการบินเติร์กเมนิสถาน แวะเปลี่ยนเครื่องที่อาชกาบานถึงเมืองอิสตันบูลเมืองที่ตั้งอยู่บน2ทวีปทั้งเอเชียและยุโรปเชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกในเมืองเดียวกัน
วันที่2
ไปกันที่สุเหร่าสีน้ำเงินดูความสวยงามของโดมและกระเบื้องกว่า 20,000 ชิ้น
ต่อด้วยฮาเกียโซเฟียมหาวิหารอายุกว่าพันปี
ที่ผสมทั้งคริสต์และอิสลาม
พิเศษสุดๆ แวะคาเฟ่เซเว่นฮิล
จุดเช็คอินแห่งใหม่
แค่ทริปนี้ที่พาไปเลยนะครับ
ถ่าย story พร้อมให้หานกนางนวล
หรือจะจิบ drink ชิลๆกับวิวหลักล้าน
บ่ายไปต่อกันที่พระราชวังท็อปกาปิ อดีตพำนักสุลต่าน
ก่อนปิดท้ายวันด้วยม้าไม้เมืองทรอยจากตำนานกรีกสุดดัง
วันต่อมา
ผ่านเมืองเพอร์กามามแวะชมของดีอย่าง olive oil
ก่อนถึงเมืองปามุคคาเล่
และไฮไลท์ก็คือปราสาทปุยฝ้าย
หินปูนสีขาวมีน้ำพุร้อนธรรมชาติ
สวยอย่างก็เดินอยู่บนเมฆนะครับ
พร้อมชมเมืองโบราณรอบๆอย่างเฮราโพลิส
วันที่ 4 เที่ยวเมืองคอนยาบ้านเกิดการเต้นหมุนของนักบวชซูฟี
พิพิธภัณฑ์เมฟลาน่าก่อนมุ่งหน้าสู่แคปปาโดเกีย ดินแดนปล่องนางฟ้า
แล้ว location เหมือนยังอยู่กับบนอีกดาวเลย
วันที่ 5
ไฮไลท์ของทริปเลยนะครับ ฟังดีๆตื่นเช้ามาดูบอลลูนหลายร้อยลูกลอยบนฟ้า โอ้โห
แค่คิดก็ฟินแล้วอะ
จะเลือกขึ้นบอลลูนเองก็ได้ชมความสวยงามของเมืองแคปปาโดเกียหาดูได้ยากมาก
หรือจะถ่ายรูปกับบอลลูนพร้อมรถวินเทจก็คือปังไม่แพ้กันเลยครับ
ถ่ายรูปจุดเช็คอินทั่วเมือง
ใส่ชุดเลิศๆถ่ายรูปกับวิวบอลลูนจึ้งๆ
ต่อได้เที่ยวเมืองเกลาเม่และไม่พลาดเมืองใต้
ที่ชาวโบราณสร้างไว้ซ่อนตัวลงไปใต้ดินลึกเกือบ 10 ชั้น
วันที่ 6 พาเที่ยวอังการา
เมืองหลวงของตุรกี
ชมทะเลสาบเกอเล็กทูสและสุสานอาตาเติร์กอนุสรณ์ผู้ก่อตั้งประเทศ
ก่อนแวะพักที่ซาฟานโบรู เมืองมรดกโลก
และพิเศษ แวะทะเลสาบโก
บรรยากาศป่าและน้ำใส feel ธรรมชาติฮิวใจสุดๆ
กลับสู่อิสตันบูลอีกครั้ง พาล่องเรือชมวิวบอสฟอรัสยุโรปกับเอเชียแบบชัด
ที่แบ่ง อิสระเดินเล่นตลาดสไป
ๆซื้อ Turkish Delight ของฝากสุดฮิต
แล้วไปกันต่อที่ทักซิมสแควร์
สัมผัสบรรยากาศเมืองสมัยใหม่ นั่งรถรางสีแดงสุด iconic
วันท้ายๆก่อนกลับ แวะมัสยิดสุไลมานิเย ใหญ่โตตระการตา
เที่ยวย่านบาลาดเมืองบ้านหลากสีสัน
แล้วไปเช็คอินที่กาลาตาทาวเวอร์
ถ่ายรูปกับชีสเค้กเมนูคู่แลนด์มาร์คที่มาแล้วห้ามพลาด
ปิดทริปด้วยการช้อปปิ้งเพลินๆที่กาลาตาพอร์ตอิสตันบูล
ครบคุ้มจัดเต็ม ใครอยากไปตุรกีแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลย
พิกัดหน้าโปรไฟล์เลยครับ